ตะลิตะลิตะลิง โชคดีตะลิตะลิตะลิง โอ้โห ทำอะไรคะลูก โอ้ย เด็กโดนล้างตูด นั่งสบายอารมณ์เหลือเกินนะ ฮะอุ้ย หมั่งเขี้ยวหมั่งเขี้ยวเด็กขาหัก หมั่งเขี้ยวหมั่งเขี้ยวเด็กขาหักติ้งติ้งลิงตะลิงติ้งติง หมั่งเขี้ยวหมั่งเขี้ยวเด็กขาหักติ้งตะลิงตะลิงติงติงหืม เดี๋ยวพรุ่งนี้แวะซื้อหนมให้นะคะ หนมหมดแล้ว หนมหมดหนมหมดหนมหมดหนมหนูหมดแล้วนะตักติงตุ้งเอ๋เอ๋เอ๋ฟังฟังฟัง ขอบคุณนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนจริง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 มันเขี้ยว มันเขี้ยวเนี่ยขอหยิกหน่อยดิแอมแอมแอม ขอหยิกหน่อยดิแอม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  เด็กขาหักนี่ นี่คือเด็กขาหัก เด็กขาหักเดินดูหูทำหู อาชีลังมองตรงลงตรงเหน่ง อาลีตรงมองตรงลงตรงเหน่ง